นี่ครับ โอ้ ตูมงามๆ เลยพี่น้อง สวรรค์ สวรรค์ งามคักงามแน่ โอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง เบิ่งมันเต็มไม้เต็มมือครับพี่น้อง เก็บม่วนๆ เลย พรานอยู่ครับ ผู้นำทาง เบิ่งนะ ใส่เต็มมา โอ้ย เต็มตะกร้าแล้วก็เต็มถุงอีก เอาเก็บเอาก็คัก เก็บเห็ดใจเย็นขนาด นี่ครับเบิ่ง โอ้ย ถึงเต็มถุงครับ
เออ
เสียงเอิ้นกัน
ขึ้นมาพี่เอียว
นี่ครับ หล่นตาครับ ใส่ถุงกับทั้งพุ่นกับหลุนถุงก็ได้หาบครับมื้อเนี่ย นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาขึ้นเขาครับ เขาน้อย อำเภอเมืองจันทบุรีครับ โอ้ย เมื่อยแล้วครับเนี่ย มาหาเห็ด มากับผู้ซอยครับ มากับพรานอยู่ครับ พรานนำทาง กำลังอยู่ริ้วขึ้นไปแล้ว มึงครับ ตอนนี้ขึ้นมาได้เคิ่งทางแล้วครับเนี่ย ขึ้นมาหาเก็บเห็ดเทิงเขาครับ โอ้ย ไม้นี่ก็ขึ้นปีละเทื่อ มันขึ้นยาก ขึ้นมาใกล้จะฮอดแล้วละ เอา สู้สู้สู้ เมื่อยแล้ว <coughs> เฮ้อ ขึ้นมาเช้าแล้วพี่น้อง มาเช้าเด้เนี่ย นี่ครับ
แต่มื้อนั้นเราไปเขาไม้แก้ว
พรานนำทางครับ เร็วๆ ไปแล้ว เขาลูกนี้ครับ ขึ้นปีละเทื่อครับ มาลุ้นกันครับมื้อนี้ สิหมานบ่หมาน นี่ครับ ขึ้นมาฮอดแล้ว เมื่อยแล้ว งอมๆ อยู่ทางพุ่น เซาแล้วครับ นี่ครับ พ้อแล้วครับ เห็ดผึ้งแดง นี่ครับ พ้อแล้ว เห็ดผึ้งแดงสามดอก แต่ว่าทางพุ่นฮอยเพิ่นเอา โอ้ เมื่อยตัวที่พ้อ นี่ครับ แหกหมานครับ แหกหมาน นี่ครับมีแต่ดอกงามๆครับ แห้งมันครับแห้งมัน ผึ้งแดงขาไล่ครับเนี่ยดอกหนึ่ง นี่ครับแดงขาไล่ครับ นี่ท่านก็เก็บอยู่ครับ
หาเบิ่งเห็ดขากรอบจ้ะ
มันมาพ่อไง
บ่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 
เบิ่งครับนี่ เสี้ยนครับเสี้ยนประจำโอ้ยโอ้ยได้แกงน้อยเนาะ
มันบ่มีหรอก
เมื่อวานได้หลายเดียว
เออผมว่าได้หลาย
เมืองมื้อนี้เพิ่นเมื่อยครับเศร้าหาบๆแล้วเบิ่งอ่ะ นี่ครับ ผึ้งแดงคาลาย
ไปย่างน้ำคนกันต่อยต่อยเลยเห็ด
ครับ มีแต่เผือดเห็ดผึ้งแดงห้อยต้อย อุ้ย เนาะ เห็ดผึ้งแดงล้วนๆครับ โอ้เห็ดละโงกขาวครับ <laughs> เธอเลืออยู่ สองดอก เห็ดละโงกขาวครับ โอ้สงสัยอันนี้สิได้ตะขามนั่นนะ ได้แกงน้อยแล้ว นี่ครับ ครับ พรานอิ๋วกำลังเก็บอยู่ แม่งหล่นตาแล้วพี่น้อง ไหนล่ะ โชว์ดู เออ โอ้ย บานเหมิดพี่น้อง เสียดายเด้ มาบ่ทัน หมานคักอยู่ครับพี่น้อง มื้อเนี่ย ทั้งล้นตาทั้งใส่ถุง ครับ ย่างเก็บเอาเลยนะ โอ้ หมู่ใหญ่ๆ ครับ โอ้ย หลายครับ ล้นไม้ล้นมือครับ สิได้เก็บกองไว้ก่อนครับ เก็บม่วนเลยพี่น้อง นี่ครับเบิ่ง โอ้ย ทั้งเต็มถุงครับ
เออ
เสียงเอิ้นกัน
ขึ้นมาพี้เดียว
นี่ครับ หล่นตาครับ ใส่ถุงกับทั้งพุ่นกับหลุนถุงก็ได้หาบครับมื้อเนี่ย นี่ครับมึง <laughs> เบิ่งเอ้ย หลายคักหลายเนี่ยครับพี่น้อง เห็ดมื้อเนี่ย โอ้ย หล่นตาพี่น้อง มาพ้อเห็ดละโงกขาวครับ หกตูมครับ อุ้ย งามคักงามแน่ นี่ครับ โอ้ ตูมงามเลยพี่น้อง สวรรค์ สวรรค์ งามคักงามแน่พี่น้อง โอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง นี่ครับ ว้าตัว โอ้ย โอ้ย ปอดโถ โถ โถ ตุ่มๆ เบิ่งมันน่ะ เต็มไม้เต็มมือครับพี่น้อง เก็บม่วนๆ เลย พรานอิ๋วครับ ผู้นำทาง เบิ่งน่ะ ใส่เต็มมา โอ้ย เต็มตะกร้าแล้วก็เต็มถุงอีก เอาเก็บเอาก็คัก เก็บเห็ดใจเย็นขนาด พูดอะ โอ้ย เด็ดเป็นถุงปุ๋ยพี่น้อง เบิ่งถุง บ่แม่นถุงน้อยๆ เอาเก็บเอา โอ้ย เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่ง <laughs> ทั้งเห็ดละโงก ทั้งเห็ดดันเผิ้งแดงครับ โอ้ย มื้อนี้หมานแต่เห็ดเผิ้งแดง เบิ่งครับ <laughs> แบกเห็ด ครับ มื้อนี้ผลงาน <laughs> หมานคักหมานแน่ครับ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็ให้หมานคักอยู่มื้อนี้ เบิ่งครับเนี่ย เต็มถุงยางยังไง กะต่าก็เต็ม กะต่ามาสามหน่วยก็เต็มสามหน่วยครับ ถุงยางสามถุง เต็มสามถุงครับพี่น้อง โอ้ย คักคัก นี่ครับ โอ้ย หมานคักหมานแน่ครับ เอาถุงมาเท่าใดเท่าใดก็เต็มครับ กะต่ามาเท่าใดก็เต็มกะต่าครับ เอามาคลิปนี้ได้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามด้วย กดกระดิ่งให้พี่น้อง เพื่อติดตามคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีครับ